ตอนนี้อุปกรณ์พร้อมแล้วเรามาเริ่มทำชูชิกันเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตอนนี้เราก็เปิดไฟเตาค่ะ ใช้ไฟอ่อนก็พอนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปค่ะ จะน้ำส้มสายชูอสรก็ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะ เราทำแบบบ้านๆกินเองเนาะ ไม่ได้ฟิกอะไร นินจะใส่ไปประมาณ สองช้อนโต๊ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ จากนั้นนะคะ ตามด้วย เกลือค่ะ ประมาณนี้ใส่เล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวเค็มค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ น้ำตาลแล้วแต่ชอบเลยค่ะท่านผู้ชม แต่วันนี้นินจะใส่ประมาณสองช้อนชานะคะ เอ้ยนินจะใส่ประมาณ ช้อนชาครึ่งก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะ ประมาณนี้ นี่ค่ะ เราก็วนๆค่ะ คนๆวนๆให้มันละลายนะคะ นี่ค่ะ ให้เขาละลายแบบนี้นะคะ พอเขาละลายเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะท่านผู้ชมค่ะ ง่ายๆเลย ตอนนี้เราเขาก็ละลายเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ ละลายได้ที่แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ใส่ข้าวลงไป กวนๆวนๆเลยค่ะท่านผู้ชม นี่ ง่ายไหมคะ ไม่ยุ่งยากเนาะ ข้าวก็นินก็ไม่ได้ใช้ข้าว ญี่ปุ่นแต่อย่างใดนะคะท่านผู้ชมค่ะนินก็ใช้ข้าวสวยธรรมดาเลยค่ะ ข้าวสวยธรรมดาเลย แบบนี้ นี่ ชีส ง่ายไหมคะ เราทำแบบบ้านๆนะคะ อย่าไปซีเรียสค่ะท่านผู้ชมค่ะ ทำแบบบ้านๆกินเอง ง่ายๆนะคะ มีอะไรเราก็ใส่ไป ทำไป กินไป อร่อยเวอร์วัง ตามแบบฉบับของเราเองค่ะ นี่นะคะ เราก็จะคนๆวนๆให้เข้ากันนะคะท่านผู้ชม แบบนี้ คนไปเรื่อยๆค่ะจนกว่า จะรู้สึกว่าน้ำ น้ำส้มนะคะกับน้ำตาลเข้ากันดีเข้าไปในเนื้อของข้าวนะคะ ให้ข้าวแห้งนิดนึงค่ะอย่าให้ข้าวเปียกจนเกินไปนะคะเพราะเกิดว่าถ้าเกิดว่าเราทำให้ข้าวเปียกจนเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ เวลาเราไปพันกับสาหร่ายค่ะมันจะเปียกนะคะ เราก็คนให้เขาแห้งนิดนึงค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ เสร็จแล้วชิมดูนิดนึงค่ะ อือหือ ไม่หวานมากค่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวนินจะเพิ่มเกลืออีกนิดหน่อยค่ะท่านผู้ชม อีกนิดนึงนะคะไม่มาก เพิ่มเกลืออีก ประมาณนี้ ใส่ลงไปเลย ท่านผู้ชมสามารถชิมได้นะคะ ไม่ซีเรียสเนาะ เพราะว่าเราทำกินเองแค่นี้เสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ เราก็จะพักให้ ข้าวของเรานะคะเย็นตัวนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเตรียมงาคั่วกันค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมงาคั่วกันค่ะ ตอนนี้ หลังจากที่เรารอให้ข้าวของเราเย็นตัวนะคะเราก็มาเตรียมคั่วงากันค่ะ นี่ค่ะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะท่านผู้ชมท่านไหนที่ชอบใส่งาเยอะก็คั่วเยอะๆเลยค่ะ แต่วันนี้นินก็จะใช้แค่นี้พอนะคะ คั่วไฟอ่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะ อย่าคั่วไฟแรงนะ เราจะคั่วจนกว่า งาของเราเหลืองนะคะ ตอนนี้งาของเราก็เริ่มเหลืองแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ เริ่มเหลืองแล้วแล้วเราก็เริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวนินจะพอแล้วนะคะก็ประมาณนี้ค่ะ
หลังจากที่เราคั่วงาเสร็จนะคะ เราก็มาหั่นแตงกวากันค่ะท่านผู้ชมค่ะนินก็จะทำการหั่นเป็น ชิ้นยาวๆนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ทำแบบนี้ได้เลย ท่านผู้ชมท่านไหนที่ชอบชิ้นใหญ่หน่อยก็สามารถหั่นชิ้นใหญ่ๆได้เลยนะคะ นินก็จะหั่นเป็นชิ้นยาวๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปม้วนกันค่ะ ที่หั่นแตงกวาเสร็จเราก็จะหั่นนี่ค่ะ หัวไชเท้าดองนะคะท่านผู้ชมค่ะ หั่นในลักษณะเดียวกันเลยนะคะ คือหั่นเป็นชิ้นยาวๆนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าเราหั่นเป็นชิ้นสั้นๆนะคะ เวลาห่อเนี่ยมันจะทำได้ยากนะคะท่านผู้ชม สำหรับการหั่นแครอทนะคะ เราก็ทำการหั่นเช่นเดียวกับแตงกวากับหัวไชเท้าดองนะคะท่านผู้ชมค่ะ หั่นแบบเดียวกันเลยค่ะ
มาลงมือห่อกันเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะตอนนี้ของของเราก็เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เราก็จะลงมือห่อกันเลยนะคะ นี่ค่ะนี่ก็จะใส่ข้าวลงไปเลยแบบนี้ นะ ใส่ให้ทั่วแผ่นเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลย นี่ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ ไม่ซีเรียสเนาะไม่ดราม่านะคะ เราทำกินเองที่บ้านนะคะท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้ นะนินก็จะโรยงาลงไปนะคะ แบบนี้ ก็จะประมาณนี้ ก็จะใส่ แตงกวาลงไปค่ะ ชอบน้อยใส่น้อยชอบเยอะใส่เยอะค่ะท่านผู้ชม นี่แบบนี้ แล้วก็ใส่ หัวไชเท้าดองค่ะ หัวไชเท้าดองแล้วก็ แครอทค่ะ แครอทใส่ลงไปเลยแบบนี้ จากนั้นก็ใส่ไข่ค่ะ โปะๆเข้าไปค่ะท่านผู้ชม ชอบเยอะใส่เยอะ ชอบน้อยใส่น้อยค่ะ แบบนี้ จากนั้นนินก็จะใส่แฮมลงไปนะคะ โปะเข้าไปเลย นี่ เสร็จแล้วเราก็จะใส่กุ้งค่ะ กุ้งลวกของเรานะคะ วางลงไปเลย แบบนี้ นี่ พอวางทุกสิ่งอย่างเสร็จสรรพลงไปแล้วนะคะ เราก็พันค่ะท่านผู้ชม แบบนี้ กดให้แน่นๆด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ แบบนี้ค่ะ พันไปเลย นี่ค่ะ ชูชิของเราได้แล้ว ง่ายไหมล่ะคะ เดี๋ยวเรามาตัดกันค่ะ เดี๋ยวเรามา หั่นกันค่ะท่านผู้ชม นี่ หั่นเลย นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ หน้าตาชูชิของเรา